สวัสดีค่ะ พบกับสปันนาอีกครั้งนะคะ วันนี้สปันนาจะพาเพื่อนๆไปไหน ตลาดน้ำสี่ภาคของ Pattaya ค่ะ วันนี้คณะกรรมการ สมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมือง Pattaya จะมาเยี่ยมชมกิจการตลาดน้ำสี่ภาคนะคะ เป็นของเพื่อนๆสมาชิกค่ะ และรับฟังแนวคิดทางธุรกิจ การท่องเที่ยวจากเจ้าของกิจการ นำทีมโดยท่านนายกวิวัฒน์พัฒนสินนะคะ และคณะกรรมการค่ะ หลังจากที่นายกสมาคมพร้อมคณะกรรมการฟังการสรุปในการบรรยายในครั้งนี้เรียบร้อยแล้ว ทางคุณวูดดี้ค่ะ เป็นตัวแทนของเจ้าของกิจการ ก็ได้เชิญชวนพวกเรามาล่องเรือค่ะ ล่องเรือชมดูบรรยากาศ รอบๆของตลาดน้ำสี่ภาคว่าสวยขนาดไหน ซึ่งพวกเราปกติถ้าเราจะมาเนี่ยจะเดินรอบๆนะคะ ไม่ได้มีโอกาสได้นั่งล่องเรือ วันนี้ถือเป็นโอกาสดีนอกจากพวกเรา PPTA จะมาเยี่ยมชมในครั้งนี้แล้ว ยังมีพี่ๆจากสื่อมวลชนเคเบิลทิปนีเคเบิลทีวีแล้วก็ Pattaya ชาแนลนะคะ ก็มาร่วมถ่ายทำในครั้งนี้ด้วยตลาดน้ำสี่ภาคเมือง Pattaya เกิดจากแนวความคิดที่ต้องรวบรวมวัฒนธรรมท้องถิ่น วิถีชีวิต สินค้า และอาหารของคนไทยทั้งสี่ภาคมารวมกันไว้ที่นี่ค่ะ เนื่องจากเมือง Pattaya เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกรู้จักกันดี ตลาดน้ำถูกสร้างขึ้นมาด้วยพื้นที่ที่กว้างใหญ่ถึง 23 ไร่เลยนะคะ ทำให้เรามีความรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังท่องเที่ยวอยู่ในหมู่บ้านที่อยู่ริมคลองจริงๆ เรามาถึงจุดไฮไลท์ของที่นี่แล้วนะคะ เป็นการโชว์การชกมวยค่ะ
ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาครับแดงต่อยน้ำเงินต่อยครับแดงต่อยน้ำเงินต่อยแดงต่อยน้ำเงินต่อยครับกันหมัดกันอยู่ได้นะครับติดแขนบ้างนะครับบางครั้งก็ติดแขนนะกันอยู่นะครับ มวยทะเลเราใช้ได้แต่หมัดอย่างเดียวนะ
แข่งขาแข่งขาแข่งขา
เอาละครับโดนแกะขาเลยครับดูหล่นไหมครับหล่นไหมครับหล่นไหมครับจะหล่นไหมครับ
เพื่อนๆเชียร์แดงหรือน้ำเงินคะส่วนสปันนา หวาดเสียวมากค่ะ
อย่ากัดขาครับอย่าก็อย่ากัดขาครับอย่าจีกันนะครับ
อย่าจีกันอย่าจีกัน
เอาละครับทำไมครับ กลับไปคนละทางแล้วครับตามครับฝ่ายน้ำเงินตามทันไม่ทันนะครับตามมาเบียดมาได้ครับ
แข็งแรงนะยิงนะแข็งแรงนะแดงนี่แข็งแรงนะ
เอาดูด้วยตัวเล็กกว่านะแข็งแกร่งครับพอๆกับฝ่ายแดงนะครับ ครับเป็นงูเหลือมพันไม้นะครับตอนนี้นะ
กติกาคงมีอยู่ว่า ถ้าใครตกน้ำนะคะ คงจะเป็นฝ่ายที่แพ้ ก็เลยกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ด้านบน <laughs>
ตบมือหน่อยนะครับได้สนุกนะครับขอบคุณมากครับ
ผลปรากฏว่าเสมอกันค่ะ สรุปการแข่งขันครั้งนี้ แข็งแรงทั้งคู่ค่ะ เรื่องการชกมวยไทยแล้วเนี่ย คนไทยนี่ไม่เคยเป็นรองใครนะคะ เมื่อเราชมการแสดงเรียบร้อยแล้ว เรามาชมตลาดน้ำกันต่อดีกว่าค่ะ รูปแบบของร้านค้าจะถูกสร้างด้วยไม้นะคะ ซึ่งมีทั้งหมดอยู่100กว่าหลังค่ะ ถ้าเทียบมูลค่าไม้แล้วเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมหาศาลทีเดียวเลยค่ะเพื่อนๆ <laughs> การก่อสร้างเนี่ยนะคะ จะเป็นลักษณะบ้านแบบในสมัยโบราณค่ะ ระหว่างที่เราล่องเรือไปตามเส้นทางนะคะ ก็จะพบเห็นแม่ค้าพายเรือขายของไปตลอดเส้นทางเลยค่ะ นอกจากร้านอาหารที่นี่จะอร่อยแล้ว ตลาดน้ำสี่ภาคก็ยังมีสินค้าและของที่ระลึกให้เลือกมากมาย ขอกระซิบเพื่อนๆนิดนึงนะคะ ที่นี่เขาว่ากันว่า ก๋วยเตี๋ยวมะระ หลังพิพิธภัณฑ์ พระพิฆเนศ อร่อยมากค่ะ เรามาลองชิม รสชาติกาแฟบรรยากาศริมคลองบ้างดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร
ถ่ายวิดีโอครับ ถ่ายพี่บอมด้วยครับ ยิ้มด้วยครับ สวยไหมครับ โอเค สวยนะเฮียน้อย ยิ้มด้วยครับ ท่านนายกสมาคมครับ พี่หมอ น้องกุ้ง น้องต้นครับ ตลาดน้ำนะครับ
คุณวูดดี้ก็ได้พาพวกเราเยี่ยมชมบรรยากาศ รอบๆภายในตลาดน้ำสี่ภาคเมือง Pattaya เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ สวยงามจริงหรือเปล่า แต่สปันนารู้สึกว่า ตื่นเต้นค่ะ ได้ล่องเรือได้ล่องเรือ <laughs> เพื่อนๆลองมา เที่ยวดูนะคะ ชมบรรยากาศแบบสไตล์ล่องเรือตามแนววิถีชีวิตของคนไทยสมัยก่อน เพื่อนๆพี่ๆสื่อมวลชนก็รอเราอยู่บนท่าแล้วนะคะ รอสัมภาษณ์ท่านนายกของเราค่ะ
Pattaya และอยากจะบอกว่า Pattaya มีอะไรมากกว่าที่คุณคิด รวมทั้งของดีๆ ก็มีมากกว่าที่คุณคิด เช่นเดียวกัน วันนี้ขอขอบพระคุณท่านนายกนะคะโอ้จะมาร่วมรายการกับเรา และนี่ค่ะชมหน้าบรรดาคณะกรรมการ ออกันอยู่ตรงบันไดเนี่ย
คร
<laughs> พี่คมัจิตนะคะ
บ ครับ
วันนี้ก็ไปล่องเรือนะคะ พี่สปันนา
ครับด้วยกัน โอเค โอ้ไล่ทีละคนเลย
<laughs> ไหวไหมคะ เมื่อสักครู่ไปล่องเรือเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะได้ชมบรรยากาศเต็มที่เลย
สนุกสนาน ยังไม่ทันได้ช้อปปิ้งนะเนี่ย เดี๋ยวจะเดินช้อปปิ้งแล้วจะได้มาที่ส่วนนี้นะคะ หมอยงมิตรก็มานะคะ คุณต้นบุญนันท์ไทเกอร์ก็มาวันนี้โหรวมทั้งนักธุรกิจเลยวันนี้ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนอื่นของตลาดน้ำสี่ภาคกันต่อ แล้วก็ขอรับรองว่าทางด้านของท่านนายกแล้วก็คณะกรรมการของสมาคมวันนี้ก็มาร่วมชมตลาดน้ำเป็นเพื่อนเราตลอดรายการค่ะ
แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่สำคัญแล้วนะคะ คุณมนัสค่ะ เจ้าของตลาดน้ำสี่ภาค ก็เปิดบ้านให้กับพวกเราชาว PPTA ได้สัมภาษณ์ และก็เปิดเผยเคล็ดลับ มุมมองทางธุรกิจให้พวกเราได้ฟังด้วยค่ะ นี่ก็คือเรือสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ ที่ทางคุณมนัสได้สร้างขึ้น เรือลำนี้สามารถที่จะ วิ่งบนบกก็ได้ แล้วก็ลอยในน้ำก็ได้ค่ะ เรือลำนี้มีประวัตินะคะ เมื่อคราวที่น้ำท่วมที่กรุงเทพอะค่ะ ทางคุณมนัสก็ได้นำเรือลำนี้ไปช่วยชาวบ้านที่ประสบปัญหาภัยน้ำท่วม ท่านเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มากแล้วก็มีคุณธรรมมากค่ะ
ครับวันนี้นะครับพี่กิตอยู่กับน้องนุชสุดสวยนะครับแล้วก็น้องต้นสุดหล่อนะครับกรรมการของสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมือง Pattaya ของเราวันนี้เรามาเที่ยวชมดูงานของกิจการตลาดน้ำสี่ภาคนะครับ ก็ขออนุญาตเชิญชวนนะครับ ว่าถ้าใครมาเที่ยว Pattaya อย่าลืมมา เยี่ยมชมหรือมาตลาดน้ำสี่ภาคนะครับมีทั้งของกินของฝากนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับ
Sapunna ก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจนะคะมาเที่ยวที่เมือง Pattaya ก็อย่าลืมแวะมาที่นี่นะคะ วันนี้ Sapunna และชาวคณะ PPTA ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบต่อไปในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ